วันนี้วันอาทิตย์พาเด็กๆมาเที่ยวสวนน้ำกันครับผม บ่มีผู้ใดเลย
ที่บอกว่าพี่ไปเอาน้องตัวเล็กอยู่นะ
นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสูงไม่ถึง90 เซนนี่เขาฟรี
วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ เวลาเข้าก็ต้องวัดอุณหภูมิก่อน
โอเค 3.2ขออนุญาตคุณแม่นะคะ
มีหญิงเตี้ยมาด้วยนะครับวันนี้
วันนี้มาสวนน้ำ
อันนามา ฝนก็ตกบ่มีหอดคน <laughs> มาสามคนเขาหั่นละเล่น สามคน อันนามาอันนา อันนามาไปเข้านู่น กล้องหน่อยเลยอันนาจะเล่นน้ำหรือเปล่า ไหน อันนาจะเล่นน้ำหรือเปล่า อันนามาจะถ่ายรูปตอนเล่นน้ำให้นะ ฝนก็ตก เด็กหญิงอิ๋วเขาอยากเล่นน้ำแห้งๆเลยพามา พาหมูมานำทับทิมครับ เตี้ยตื่นตด <laughs> พากันสิไปเที่ยวพนมรุ้งบ่ยอมไปสิมาเล่นแต่น้ำอย่างเดียว ปุ่นสามสาวที่สเกิร์ตมาเหรอ เขาอยากเล่น
ฝนตกยังอยากมาพากันเล่นน่ะ ลื่นเด้อ
เอาไหนเตี้ยตื่นตดอยู่ไหนมาเข้ากล้องกันเตี้ยตื่นตด เอาเล่นรถสัว ไม่ได้อยากเล่นน้ำดอกฝนตกบ้านนี่ ฝนก็ตกก็พากันมาเล่นน้ำเล่นอยู่สามคนบ้านเมืองเขามา เอาเอียวหันมาก่อนเอียว เออ เย่อาเตี้ยถ่ายรูปกันเตี้ย อย่าลงไปมองเลิกเด้อเล่นมองตื้นๆกัน พูนขึ้นไปสไลเดอร์น้ำกันใสๆ ในวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันครอบครัววันนี้กลับมาบุรีรัมย์กับพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำกันสนุกสนาน กลางท่ามกลางสายฝน โอ้ยจักสิว่าจังไดอยากเล่นก็จัดให้นะครับนะ ทำหน้าที่พอให้เสร็จสมบูรณ์ <laughs> อันนาไปเล่นกับเขาไหม โอ้อันนาจะเล่นอย่างเดียวเลย